ตอนนี้ฝนกำลังตกลงมาอย่างเยอะ
แต่ว่าฝนตกหนักมากจนน้ำท่วมแล้วนะ
ฝนตกหนักจนน้ำท่วมอย่างนั้นเหรอ
หันไปดูข้างหลังของพี่ฝนนั่นสิ
ไหนอะ
นั่นไงน้ำท่วมขึ้นมาเต็มเลยนะ
แบบนี้ก็แย่แน่ๆเลยพวกเรา
ถ้าเราจะต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เราจะอยู่ยังไงอะ
หมายความว่าเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากฝนตกน้ำท่วมอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องเลยพี่ฝนสนามประลองใกล้ขึ้นมาแล้ว
งั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้วพวกเราจะต้องมีชีวิตรอดให้ได้เลย
ว่ายน้ำไปดูทางนู้นกันดีกว่านะครับ
เดี๋ยวก่อนนะเขามีแมปให้เราเลือกด้วยนี่นะ
ใช่แล้วเราสามารถเลือกแมปกันได้เองอะ
เลือกแมปกันได้เองอย่างนั้นเหรอ
เพื่อนๆเหมือนกับว่าจะเลือกเป็นสถานที่ก่อสร้างนะพี่ฝน
นี่ไงสถานที่ก่อสร้างของจริงแต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูท่าทางที่นี่ไม่ค่อยชอบมาพากล เวลาที่ฝนตกแล้วน้ำท่วมเราจะต้องหาพื้นที่สูงเข้าไว้
พี่เอกคิดว่าเราน่าจะไม่ทันแล้วเพราะน้ำมานู่นแล้ว
ไหนอะ
น้ำมาข้างๆแล้วนั่นไง
แย่แล้วแบบนี้ต้องรีบขึ้นไป มาแล้วเข้า
อ๋อช่วยด้วยไม่ทัน
ไม่ทันแล้วพวกเรา
ไม่ทันแล้วทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่
มาแล้วพี่ฝน
เป็นไงมั่งอะตอนนี้มีเพื่อนรอดอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่กันงั้นเหรอ
เพื่อนรอดทุกคนเลยยกเว้นเราสองคน
จริงอะ
เราสามารถไปหาเขาได้ไหม
เราสามารถไปหาเขาได้นี่ไงเราสามารถว่ายน้ำได้แต่ตัวเราทำไมใสๆชอบกล
เขาเรียกว่าโหมดของโกสไงพี่ฝน
โหมดของโก๊สอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องตอนนี้เราเป็นผี
งั้นเอาอย่างนี้นะเราไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนเราก่อนกันดีกว่านะ
มากันหลายคนเลยตอนนี้
ใช่เพื่อนๆพวกนายจะต้องอยู่รอดต่อไป
นี่ไงเขาก็เห็นเราด้วยนี่ไงพี่ฝน
จริงเหรอ
นั่นไงเพื่อนยืนมองเราอยู่เมื่อกี้เนี่ย
จริงด้วยแฮะงั้นเอาอย่างนี้เราไปด่านถัดไปกันดีกว่าด่านถัดไปนี้กำลังนับถอยหลังในอีกสาม สอง หนึ่งจะมีด่านอะไรมาให้เราเลือกกันนะ
สนามบอลก็เท่ดีนะ
ใช่สนามบอลนี่ก็เท่เหมือนกันแต่พี่ฝนอยากได้บ้าน
เพื่อนเลือกบ้านกันหมดเลยแบบนี้เราต้องรีบขึ้นบ้านให้หมดแล้วนะพี่ฝนนะ
เราจะต้องรีบขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวก่อน แย่แล้ว
อะไรเหรอ
นอกจากฝนตกน้ำท่วมแล้วที่นี่ยังมีลาวา
แสดงว่าที่นี่อยู่ใกล้กับภูเขาไฟใช่ไหม
ใช่มาแล้วเข้าเราจะต้องรีบขึ้นไปเพื่อเอาชีวิตรอดกันนะ
พี่เอกคิดว่าเราปีนขึ้นบันไดตรงนี้แล้วไปอยู่บนหลังคากันดีกว่า
เพื่อนขึ้นไปทุกคนครบแล้วหรือยังอ่ะ
มีเพื่อนบางคนเขาไม่ได้ขึ้นมาเขาอยู่ข้างล่างในบ้านอ่ะ
จริงเหรอ
แย่แล้ว
แย่แล้วแย่มากๆเลยตอนนี้ลาวากำลังจะท่วมบ้านแล้วพวกเรา
แล้วเพื่อนที่อยู่ในบ้านทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็มาใหม่
เดี๋ยวเขาก็มาเหมือนเราเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเขาก็มาใหม่แน่นอน
พี่ฝนเราเราจะไม่รอดหรือเปล่าเนี่ย
เรารอดเรารอดแต่เดี๋ยวก่อนลาวากำลังจะท่วมหลังคา
ดีจังเลยนะที่ลาวาไม่ท่วมหลังคาขึ้นมาเนี่ย
ตกลงว่ารอดหรือเปล่า
นี่ไงเรารอดแล้วพี่ฝน
รอดจริงนะ
อย่าลงไปโดนแล้วกัน
นี่ไงรอดจริงๆด้วย
เราผ่านด่านลาวามาแล้ว
สุดยอดไปเลยนั่น โอ้โห ดูนี่สิเราสามารถกระโดดลงไปในทะเลได้ด้วยนะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
พี่ฝนอยู่ในทะเล
ทะเลอยู่ตรงไหนอ๋อเจอแล้ว
นี่ไงกระโดดลงมาเลยแมปต่อไปที่เรากำลังจะเลือกก็คือ
พี่เอกอยากไปที่นาข้าวอ่ะ
นาข้าวเหรอ
นี่ไง
พี่ฝนอยากไปแมปที่เป็นสิ่งก่อสร้างจะได้สูงสูงแต่เพื่อนเลือกนาข้าวมาเยอะกว่า
ถูกต้องเลยพี่ฝนเราไม่ต้องขึ้นไปที่โรงนาเรามาที่นี่กันดีกว่า
ที่นี่คือที่เก็บเมล็ดพันธุ์พืช
ใช่แล้วที่นี่น่าจะสูงเพียงพอนะ
พอไหมอ่ะ
น้ำท่วมแบบนี้ทำไงเดีย
แย่แล้วฝนตกหนักเกินไปน้ำกำลังจะท่วมเราจะต้องหาพื้นที่ที่สูงกว่า
ทำไมต้นไม้เหมือนลูกกอล์ฟเลยอ่ะ
นี่ไง ต้นไม้ต้นนี้ทำให้พวกเราปลอดภัย
นี่เรารอดปลอดภัยจากต้นไม้แล้วใช่ไหม
รอดปลอดภัยจากน้ำท่วมเพราะว่ามีต้นไม้ช่วยต่างหาก
ดีจังเลยนะการมีต้นไม้เยอะๆเนี่ยช่วยได้หลายอย่างเลย
ใช่ช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์แล้วก็ทำให้ฝนตกน้ำไม่ท่วมด้วยนะ
ก็ดีนะด่านต่อไปเราจะไปด่านไหนกันดี
มีหลายที่มากเลยมีทั้งซิตี้ ร้านอาหารแล้วก็พีระมิด
อืมเพกอยากไปเที่ยวที่ร้านอาหารน่ะ
ร้านอาหารอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วร้านอาหารนี่ไงพี่ฝน
ร้านอาหารอยู่ทางไหนอ่ะ
ร้านอาหารอยู่ทางขวามือส่วนทางซ้ายมือเป็นที่จอดรถอ่ะ
ที่จอดรถกว้างชะมัดเลย
เราวิ่งไม่ทันแน่เลยขึ้นไปที่ร้านอาหารกันก่อนดีกว่า
เป็นความคิดที่ดี
ร้านอาหารอยู่ใกล้ๆเนี่ยเลี้ยวขวาเลยพี่ฝน
นี่ไงจริงด้วยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนบุ๊กปิ๊กฉันเจอเพื่อนนายด้วย
นั่นเพื่อนฉันงั้นเหรอ
ใช่แล้วก็เจอเพื่อนโบด้วย
ขึ้นทางนี้เลยพี่ฝนเราต้องรอดแน่นอน
เราอยู่กันในร้านอาหารแต่เดี๋ยวก่อน เหมือนกับว่าพวกเราจะคิดผิดนะ
แต่ว่าเพื่อนวิ่งไปทางนู้นคนเดียวแล้วก็เพื่อนน่าจะรอดด้วยนะนั่นน่ะ
ใช่เพื่อนน่าจะรอดชีวิตแต่แบบว่าพวกเรา ดูท่าทางแล้ว เราน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ
เออเราไปต่อไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกัน
รอด้วยพี่ฝน
ฝนตกน้ำท่วมเราอยู่ในบ้านไม่ได้ของจริงแฮะ
โหเพื่อนชนะอยู่คนเดียวเลย
เพื่อนเก่งจังเลย ดูเหมือนว่าเราสามารถแลกสิ่งของแล้วก็ของรางวัลได้ด้วยนะ
พี่ฝนจะแลกเป็นอะไรอ่ะ
แลกไม่ทันแล้วเราจะต้องเลือกแมปถัดไป
แมปถัดไปเพื่อนเลือกกันแล้วสกีรีสอร์ท
หมายความว่าไงอ่ะ
นี่คือลานเล่นสกีหิมะเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลานเล่นสกีน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอ
แย่แล้วพี่ฝน
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ลาวากำลังจะท่วม
ลาวามาอย่างนั้นเหรอ
หนาวขนาดนี้ยังมีลาวาอีกนะ
ไม่ทันแล้วพวกเรา
ทันสินั่นไงเพื่อนวิ่งไปนู่นแล้ววิ่งตามเพื่อนไปเร็วเข้า
วิ่งตามเพื่อนนั่นไงเพื่อนเก่งมากเลย
แล้วจะไปต่อยังไงล่ะเนี่ย
ไม่มีทางไปแล้ว
อ้าวมีแค่นี้เหรอเนี่ย
ที่นี่คือบนภูเขา
เราเราออกไปจากตรงนี้ไม่ได้นะเราต้องยืนได้แค่นี้นะ
มีลาวากำลังขึ้นสูงมา
ปีนเสาธงก็ไม่ได้ซะด้วยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าลาวากำลังขึ้นสูงแล้วก็เออ
อ้าวแล้วลงไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกัน
เมื่อตะกี้ยืนอยู่บนยอดเขาก็รอดแล้วแท้ๆพี่ฝนน่ะ
<laughs> ไม่ทันไม่ทันไม่ทันสังเกต
ฉันว่าเราไปด่านอื่นกันบ้างดีกว่านะ
ไปด่านไหนดีอ่ะ
เพจคิดว่าเราไปนี่เลยไปแก้ไขที่เราพลาดเมื่อกี้ที่ด่านร้านอาหารดีกว่า
ด่านร้านอาหารอย่างนั้นเหรอ
ใช่เราจะไม่ไปร้านอาหารละ
เป็นความคิดที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปอยู่ในร้านอาหารเราจะไม่รอด
ข้ามถนนเลยพี่ฝนต้องข้ามทางม้าลายด้วยไหม
ข้ามทางม้าลายด้วย
โอ้โหรถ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 
มีรถอยู่ระวังมองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนน
นี่ไงพี่เอกก็วิ่งข้ามมาแล้วรีบมาทางนี้เร็วเข้า
เมื่อกี้เกือบไปนะเนี่ย
ถ้าเราขึ้นไปถึงชั้นสามเราจะรอดใช่ไหม
ก็น่าจะรอดนะ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนอยู่ร้านอาหารนะก็ประมาณชั้นสองถูกเปล่า
นั่นไงมีทางขึ้นไปด้านบนแล้ว
ฝนตกแล้วน้ำกำลังท่วมขึ้นมาแล้วพี่ฝน
เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเรามีหน้าที่วิ่งขึ้นไปบนที่สูงอย่างเดียว
แค่นี้ก็น่าจะพ้นนะ
เดี๋ยวก่อน หมดทางไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราเราเราจะทำยังไงอะ
แย่แล้วทำไงดีเดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อ ฮะ
ฝั่งนั้นมีทางขึ้นอีกนี่นะ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
พี่ฝนสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนนั่งอยู่บนอะไรอ่ะ
ที่นี่คือพรมวิเศษ
แล้วไม่จมน้ำเหรอ
ไม่จม
อ้าว
ไม่จมแล้วก็ไม่เป็นอะไรด้วย
มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่พอนั่งพรมวิเศษอันนี้ปุ๊บนะเราจะผ่านด่านไปได้อย่างสบายสบาย
แบบนี้ก็ดีนะสิ
ใช่ดีมากเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งอยู่เฉยๆก็ได้ด้วย
แล้วเราซื้อได้เปล่าพรมวิเศษเนี่ย
ไม่ได้เขาจะมาให้แบบยังไงอ่ะเข้ามาให้เป็นบางครั้งเองน่ะ
ตรงนี้มีสะพานด้วยนะพี่ฝน
สะพานข้ามทางงั้นเหรอ
เป็นสะพานข้ามทางแล้วก็ข้างล่างน่าจะเป็นแม่น้ำอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะเราจะต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้แหละ
แล้วจะขึ้นมายังไงอ่ะ
ทางขึ้นอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงพี่เอกเจอแล้ว
เจอทางไหนอ่ะ
นั่นไงตรงไปแล้วเลี้ยวขวาจะมีบันไดปีนขึ้นไปได้นะ
อ๋อนั่นไงจริงด้วยวันนี้พี่เอกเก่งจังเลย
แล้วขึ้นไปแล้วทำไงต่ออ่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายกระโดดออกมาจากกระเป๋าเราก็ช่วยพวกเราตามหาทางไปกันต่อได้หรือเปล่า
อืมไม่เอาอ่ะอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้นะ ตอนนี้พวกเราจะต้องหาบันไดปีนขึ้นไปบนที่สูงกันแล้วล่ะเออ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
เมื่อกี้พี่ฝนกระโดดแต่ว่ามีรถวิ่งเข้ามาไง
มีรถวิ่งเข้ามาอย่างนั้นเหรอ
ต้องเดินเอาห้ามกระโดดตรงนั้นอ่ะ
ไม่ดีเลยแฮะ
พี่ฝนพี่เอกอยู่ข้างบนเนี่ย
อยู่ไหนอ
นี่ไงบนเขาเรียกว่าอะไรนะขอบสะพานด้านบนสุดเลยอ่ะ
โอ้โห สูงมากๆเลย น้ำกำลังจะท่วมขึ้นไปบนสะพาน แต่แบบว่าพี่เอกเป็นผู้ชนะเฉยเลย
อืมต้องปีนขึ้นไปให้ถึงข้างบนสุดเลยนะถึงจะรอดนะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
งั้น งั้นเดี๋ยวด่านต่อไปพี่ฝนจะต้องเป็นคนชนะบ้างให้ได้เลย
ด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรกันนะ
ต้องรอเวลานับถอยหลัง เอาละนะ เรามารุ้นกันดีกว่าว่าด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไร
เพื่อนๆจะเลือกด่านไหนกันเนี่ย
เอ้ามีด่านสะพานมาอีกแล้ว
เราไปด่านสะพานกันดีไหม
ใช่ เราจะต้องไปด่านสะพานให้ได้เลย
คราวนี้ทุกคนจะต้องรอดผ่านไปให้ได้
มาเร็วเข้า ด่านสะพานอันนี้ดูเหมือนว่าจะยากเหมือนกันนะเนี่ย
เรารีบไปทางนู้นกันเลยดีกว่าพี่ฝน
มาเร็วมาเร็วเพื่อนๆ ด่านสะพานอันนี้เราเคยผ่านมาแล้ว
ไปเลยมีเพื่อนรู้ด้วยว่าต้องไปทางนั้นนะวิ่งนำพี่เอกไปแล้ว
ทุกคนมาเร็วเข้า ทุกคนตามมานะตามมา
เดี๋ยวผมตามไปนะครับ
มาเร็วมาเร็วทางนี้มีบันไดให้เราปีนขึ้นไป
เราจะปีนทันหรือเปล่าน้ำเริ่มขึ้นแล้วนะพี่ฝน
แย่แล้ว ตอนนี้ฝนเริ่มตก
ปีนบันไดขึ้นไปเลย
ปีนบันไดขึ้นมาฝั่งนี้เลยนะ
พี่ฝนระวังอย่ากระโดดออกไปนะ
เอาละตอนนี้เราสามารถปีนบันไดขึ้นมาได้แล้ว
พี่เอกขึ้นมาถึงแล้วอ้าวเพื่อนเถิบหน่อยเพื่อน
เป็นไงมั่ง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเถิบหน่อยอ้ายหล่นพี่เอกหล่นพี่เอกหล่น
เอาแย่แล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ปีน ปีนสะพานบันไดขึ้นมาเร็วเข้า
นี่ไงเกาะขอบบันไดขึ้นมายังพอได้อยู่
อ่ะยังพอได้อยู่ก็รีบปีนขึ้นมา
เออหล่นลงมาอีกแล้วลื่น
เดี๋ยวมาใหม่
เออไม่รอด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกัน ตอนนี้เราอยู่กันบนสะพาน แล้วที่สำคัญ เวลากำลังนับถอยหลัง มาดูสิว่า พี่หวันจะชนะหรือเปล่า
ระวังนะครับข้างล่างมีฉลาม
ฮะ มีฉลามเหรอ
นั่นไงครับว่ายอยู่นั่นนะครับ
แย่แล้ว พี่เอก ในด่านนี้เขามีฉลามด้วยนะ
มีฉลามได้ไงอ่ะ
มีฉลามนะเพื่อนบอกว่าเมื่อกี้มีฉลามกำลังว่ายน้ำอยู่
งั้นด่านต่อไปเราจะต้องชนะให้ได้
ใช่ แต่แบบว่าเราจะต้องระวังฉลามด้วยนะ
ด่านต่อไปเป็นสนามบอลระวังฉลามทำไม <laughs> ฉลามไม่ใช่สนาม
ระวังฉลาม อ่ะ ระวัง <laughs> ระวังฉลาม
ใช่แล้วระวังฉลามในสนามฟุตบอล
ใช่ มาแล้วเข้า นี่ ตรงนี้มีอัศจรรย์
อัฒจันทร์ไม่ใช่อัศจรรย์
อะไรนะ
อัฒจันทร์พี่ฝน
<laughs> อัฒจันทร์นะ
ใช่ถ้าอัศจรรย์แปลว่าแปลกประหลาดมากเลยแปลกประหลาดใจ
อ่ะ อัฒจันทร์
อัฒจันทร์แปลว่าที่นั่ง
อ่ะ แปลว่าที่นั่งเก่งจังเลย
อ่าจริงๆเราเรียกสแตนน่าจะง่ายกว่านะ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เรารอดหรือเปล่า
น่าจะรอดอยู่นะเนี่ย
อยากจะบอกว่าน้ำท่วมขึ้นมาอย่างสูง
นี่ท่วมจนเหลือแค่ขอบข้างบนนี่เท่านั้นเองนะเนี่ย
ใช่แล้วก็มีเพื่อนรอดอยู่อย่างเยอะเลย
อืมหลายคนเลยนะที่รอดผ่านด่านสนามฟุตบอลเนี่ย
ใช่เดี๋ยวก่อนนั่น Rainbow Tower
นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรบันไดสายรุ้ง
ใช่บันไดสายรุ้งนั่นมีท้องฟ้าอยู่ด้านบนเพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะต้องปีนบันไดสายรุ้งแถมพื้นเป็นลาวา
ฉันจะบอกว่ามันง่ายมากเลยนะด่านนี้แค่ปีนขึ้นไปอย่างเดียวเอง
แต่แบบว่าบันไดมันจะสูงหรือเปล่า
บันไดก็สูงมากๆแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าปีนไม่ทันก็อาจจะโดนน้ำท่วมก็ได้
นี่ไงพวกปิ๊กน้ำกำลังจะท่วมขึ้นมาอย่างสูงฝนก็ตกด้วย
พี่เอกคิดว่าน้ำน่าจะท่วมขึ้นไปจนเกือบถึงข้างบนเลยอ่ะ
ใช่พวกเราต้องรีบปีนขึ้นไปบนบันไดแล้วล่ะ
นี่เราปีนเร็วขนาดไหนทำไมน้ำถึงได้ท่วมเร็วขนาดนี้
ในที่สุดเราก็ผ่านด่านแล้ว
ใช่แล้วสนุกมากๆเลยแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย